ตำนานดินแดนประสูติพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ จากตำนานเรื่องเล่า ภูลังกาเป็นดินแดนพระเจ้าห้าพระองค์ นะโมพุทธายะ และเป็นเมืองหลวงของชาวบังบดลับแล อันมีเมืองพญานาครวมอยู่ด้วย และยังเป็นสนามรบกับกองทัพกิเลสที่กองทัพธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ส่งศิษยานุศิษย์ที่เป็นพระธุดงค์กรรมฐานทุกรุ่นทุกสมัย มารบราฆ่าฟันกับกิเลสตัณหาที่ภูลังกาไม่เคยเลิกรา จนกระทั่งทุกวันนี้ ตามตำนานพระเจ้าห้าพระองค์นั้นกล่าวว่า กาเผือกได้ตกไข่ห้าฟองที่ภูลังกา วันหนึ่งเกิดลมพายุใหญ่ หอบเอาไข่ปลิวไปตามลม ไข่นั้นได้ตกกระจัดกระจายไปในสถานที่หลายแห่ง ต่อมาไข่นั้นก็ได้ฟักออกมา เป็นพระพุทธเจ้ากุกะสันโธ พระพุทธเจ้าโกนาคโม พระพุทธเจ้ากัสสโป พระพุทธเจ้าโคตมะ และองค์ต่อไปได้แก่พระศรีอริยเมตไตร ที่จะมาตรัสรู้ในอนาคตอีกประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบล้านปี เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่ห้าในภัทรกัปนี้ ในตัวเลขเจ็ดร้อยห้าสิบล้านปีนั้น ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเพียงสันนิษฐานของปราชญ์ผู้รู้อย่าได้ยึดเอามาเป็นหลักฐานทางประวัติพุทธศาสนานะครับ ในสถานที่ภูลังกานี้ ยังมีความพิสดารแถมท้ายอีกว่า กาทั้งหลายไม่กล้าบินผ่านไป เพราะจะต้องอำนาจอาถรรพ์ลึกลับที่ภูลังกา เป็นพายุใหญ่พัดพากาตัวนั้น ให้เซถลาปลิวว่อนไปทางป่าเซกา คือเขตอำเภอเซกาในปัจจุบันนี้ ความลึกลับของภูลังกา อันเป็นดินแดนลี้ลับอย่างอาถรรพ์ มีภูเขาห้าลูกเชื่อมโยงกันด้วยป่าไม้หนาแน่น สูงเฉียดฟ้าและหุบเหว มีเรื่องปรัมปราพื้นบ้านเล่าสืบทอดกันมาว่า ภูลังกาในสมัยดึกดำบรรพ์ยุคสร้างโลกเป็นที่สถิตของลังกาเผือกมีไข่ห้าฟอง วันหนึ่งขณะที่กาเผือกสองผัวเมียออกไปหาอาหาร ได้เกิดลมพายุพัดเอาลังกาพลิกไหว ไข่ทั้งห้าฟองปลิวไปตามลมแรง กระจัดกระจายตกลงไปยังที่ต่างๆ ไข่ฟองที่หนึ่งตกไปยังถิ่นของแม่ไก่ แม่ไก่นำไปเลี้ยงไว้ ต่อมาก็คือ พระกกุสันโธพุทธเจ้า ไข่ฟองที่สอง ไปตกในเมืองพญานาค ท้าวพญานาคนำไปเลี้ยงไว้ ต่อมาได้เป็นพระโกนาคมะพุทธเจ้า ไข่ฟองที่สาม ไปตกในดินแดนของเต่า พญาเต่านำไปเลี้ยงไว้ ต่อมาเป็นพระกัสสโปพุทธเจ้า ไข่ฟองที่สี่ ไปตกในดินแดนของแม่โค แม่โคได้นำไปเลี้ยงไว้ ต่อมากลายเป็นพระสมณโคตมะพุทธเจ้า และไข่ฟองที่ห้า ไปตกในดินแดนของพญาราชสีห์ พญาราชสีห์นำไปเลี้ยงไว้ ต่อมากลายเป็นพระศรีอริยเมตไตร รวมเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ เรื่องภูลังกาที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าห้าพระองค์นี้ เป็นเรื่องพื้นถิ่น ความศรัทธา ความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา บันดาลใจให้ชาวบ้านเทิดทูนพระพุทธเจ้า ต้องการให้เห็นว่า พื้นถิ่นของตนนั้น มีความผูกพันเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อยู่ตลอดไป ก็เลยเป็นตำนานว่าภูลังกาเป็นที่เกิดของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ longboeng Channel ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่บังเกิดจิตศรัทธาจากการฟัง และขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่สละเวลาอันมีค่ามารับฟัง ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตตลอดไป สวัสดีครับ